สวัสดีครับพี่น้องมาที่รังผึ้งครับ เช้าวันที่ 6วันอาทิตย์ที่ 6 2566ครับ มาดูรังแรกครับเดือนกว่าเลยครับรังนี่ เดี๋ยวขึ้นไปรุ่นด้านบนครับ ครับผม สวัสดีบนต้นครับ อยู่นานเลยครับนี่เดือนกว่าครับ แต่ว่าน้ำสวยครับ น้ำสวยปิดตาขาวเลยครับ เช้าเช้าอื่นๆครับ กบไม่ค่อยติด ติดไม่ค่อยดี น้ำขวดนึงน่าจะได้อยู่แล้วครับนี่ ตัดครับ เดี๋ยวไปต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปมือใหม่ครับผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยเด้อครับ ยังไม่ชำนาญ ปีที่แล้วก็มาครับ ที่สน น้อยครับ โอ้ กองกระทายยุบยับยุบยับกินน้อย ครับเปลี่ยนไว้หน่อยขออภัยด้วยครับสันๆ น้ำแบนเดียวได้ไม่ดูนี่ รังน้อยกว่าปีกายครับ ปีกายมารังใหญ่ จับอยู่คนเดิม แต่ว่ารังน้อย เหมือนรังเก่าที่มาจับ ชุดก่อนผมว่า มาจับอยู่ริมบ้านผู้ใหญ่ยาที่ผมลงไปเนี่ยครับ วางตอนถึงเดือน 5นี่นะครับ มันน่าจะเป็นรังเดียวกันครับ เพราะว่ารังมันใหญ่ครับ นี่รังมันน้อย รังขอครับ รังครับ <laughs> รังรอบสอง ไปครับลุง น้ำครับ <laughs> ครึ่งแบนได้อยู่ครับ มือก็สั่นๆหน่อยเด้อครับ <laughs> ขออภัยครับ <laughs> นี่รังครับ พอได้เบี่ยงกันครับ รังปีที่แล้วมันน่าจะมาตอนช่วงเดือน 5นะครับ ที่เราไปจับอยู่ในสวนของผู้ใหญ่ยาใกล้ๆกันนี่เลยครับ ได้น้ำห้ากลมครับ สองรอบ ห้ากลมครึ่งครับ แต่รังนี่มาจับอยู่คอนเก่านะครับ แต่ว่ารังน้อย ปู่แกให้มาตีให้ 2 ปีติดต่อกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เรียบร้อยดีครับ รังที่สอง ร้อยขั้นตอนเอาไปแล้วครับ <laughs> เอาไปดูรังใหม่ครับ น้ำสวยๆครับ หลายอาทิตย์นึงนี่ครับ ครับผม ตัดครับ